จากที่เราเตรียมดินเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่แล้วครับผมตอนนี้เราก็มาเตรียมพันไม้ที่เราเอามาเนาะ
ค่ะเอาลงที่ต้นนี้ก่อนค่ะ
ครับผม โอเคครับ
ต้นงอมาก่อนโอเค
อันนี้
ใส่กระถางนั้นนะ
ปลูกง่ายเนาะ
ค่ะ
ครับผม
เสียบลึกๆเลย
แล้วก็ยัดลงไปเลย
โอเค
จบ
เรียบร้อยนะคะ
ครับผม
ตั้งไว้เลยค่ะโอเค ต่อไปก็ต้นนี้โอเคค่ะต้นนี้ค่ะ ต่อไปก็ต้นสาลิกาค่ะโอเค สาลิกาเอารวมกันเอาสองต้นเหรอคะเอารวมกันก็ได้ค่ะเพราะมันจะได้ประหยัดกระถางก่อนนะคะ แล้วค่อยแยกใหม่เนาะ
สาลิกาใส่สีชมพูก็ได้นะ
ค่ะโอเค ลึกไหมขนาดลึกไหมนั่น
พอแล้วครับ
ลึกวะโอเค ให้มันลึกๆเด้อ มันจะหลุดเด้อ โอเคค่ะ เสร็จแล้วก็
เฟื่องฟ้าครับดอกกระดาษ
ค่ะใส่ด้วยกันก็ได้เนาะเครื่องฟ้าใส่สีนี้ไหม สีส้มๆไหม จะเอาฝั่งไหนลงก็ได้ค่ะเสียบดินง่ายค่ะปลูกง่ายดีโอเค โอเคค่ะ ต่อไปก็ต้นนี้นะคะ กับมือพี่นั่นแหละค่ะโอเคหรือตัวนี้ไหมหางเล็กนะสองอันเลยค่ะ
กระถางเล็ก
นี่คือเล่นหยดต้นหยดน้ำนะคะ โอเคค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ใส่ตัวนี้ได้นะ
เอาสีขาวด้วยกัน
ค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปก็ ต้นนี้ค่ะ ต้นแดงๆค่ะต้นแดงๆ ใบแดงๆโอเค เราใส่ตัวไหนดีตัวนี้ไหมตัวนี้ไหม
ตัวไหนตัวนี้ตัวนี้
คุณจะใส่ตัวนี้ไหม อ๋อตัวนั้นนะคะโอเค ขุดหลุมลึกๆเลยค่ะ นี่ต้นมันซีลนะคะ <coughs> จันฟอนอย่าอ้วนพ่อนะคะจันฟอน
ครับผมเดี๋ยวเพิ่มดินอีกเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยเอาดินมาเพิ่มทีหลัง
ค่ะ แล้วก็ต้นนะคะ ไม่ต้นยอดแดงๆนู่นไกลค่ะ นะอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง โอเค เราก็ใส่กระถางต้นไหนก็ใส่เลยค่ะ นี่ใช่ไหมคะใส่ไปเลยค่ะสองอันเลยค่ะ มันจะไม่พอเด้
มันต้นใหญ่นะครับ
มันใหญ่ไปเหอะ เอา รากเพิ่นบ่ โอเคเหลือกี่ต้นคะตอนนี้
ผู้ด่าง
ผู้ด่างจะใส่นู่นค่ะ ผู้ด่างไม่ต้อง อันนี้ก็ใส่กระถางเล็กไหมคะโอเค เรียบร้อยเนาะ เพราะว่าส่วนกระถางที่เหลือนี่คะจะเอาใส่ต้นนั้นมาใส่ค่ะพี่ดีเด ไม่ต้องใส่หมดนะ
อันนี้
ต้นที่ค่อยเพาะไว้หุ่นไหม ต้น
อันนี้ซ้ำครับผมไม่ซ้ำ
ก้อนเหลืองๆเห็นไหมเอาไปซ้ำใส่ถุงก่อนดีไหม
อันไหน
อันนี้นะ
ตัวนี้ใส่ได้ ตัวนี้ก้านมันแก่แล้ว แล้วแต่
โอเคไปเอาต้นสีส้มมาก่อนดีไหม
ต้นสีส้มอยู่ไหน
นู่น มาเดินมา <laughs> เขาไม่ได้ใส่แต่ต้นที่เขาจะเตรียมมาด้วย เนี่ย เราจะมีสองต้นนะคะ
ตามยากเลย
เนี่ย ต้นเนี้ยกับต้นเนี้ยอันเนี้ย
เปิดตามยากที่ได้ผมใช้เวลา
อันนี้รวยไม่เลิกนี่ก็ต้นน่ะก้านส้มๆน่ะ ก็จะไปใส่กระถางสวยด้วย จกกันเลยค่ะโอเค
ตั้งแต่มือหมด
กับตัวนี้ด้วยค่ะ
อันนี้เอาหัวเดียวก็พอแล้ว
ฮะ ไม่เอามาหมดทั้งทีมนะคะเอามาหมดกระถางนะเอามาถุงอ่ะ เพื่อเราจะไปชำพวกนั้นไง ถุงมันก็จะเอาไปชำพวกที่คุณบอกว่าคุณจะชำไง
เอาไม่เตรียมครับผม ไม่ได้เตรียมไว้ครับผม
ค่ะไม่เป็นไรครับ
ก็เลยเป็นงงๆครับ
ไม่ใส่ตัวนี้ค่ะ
อันนี้ใส่นี้
ค่ะมันต้นโตมามันสวยได้ตัวนี้นะคือเราจะไม่ถอนอีกแล้ว โอเค ขนาดต้นนั้นเขายังไม่ได้ใส่เลย ต้นอะไรวะ นางกวักอ่ะนางกวักของสีค่อยอ่ะ
อันนี้ใส่ไหนครับ
อันนี้ก็ได้ค่ะกับมือคุณก็ได้
เอาทีละหัวเนาะ
ค่ะ เอาใส่กระถางเดียวเลยเด้อมันจะได้สวยเพราะมันจุ่มๆ นั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ แล้วมันเกิดมามันก็จะสวยๆค่ะเราไป หมดยังคะ หมดแล้วมั้ง ไม้มงคลทั้งนั้นเลยนะคะ เอาดินใส่ก็ได้ใส่เพิ่มอีก อันนี้ขอใส่นางกวักนะคะ ไม่ใช่นางกวักเนาะ อะไรวะกวักมรกต
เดี๋ยวอันนั้นเอาเดี๋ยวเคลียร์ทีหลังครับ อ่ะโอเคแล้วเนาะครับผมกระถางที่เราเตรียมมาเดี๋ยวตรงนี้ออยบอกว่าเดี๋ยวจะใส่นางกวักนะครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้พวกเราครอบครัวดีๆก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่คอยติดตามช่อง ดีเด Channel เนาะครับผมแล้วก็คอยให้กำลังใจเนาะทุกคอมเมนต์ด้วยเนาะครับผมดีๆก็ขอขอบพระคุณครับ
ค่ะ